こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ มานะครับวันนี้นะครับจะเป็นการรีวิวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท DHC อีกแล้วนะครับผมอ่านะครับจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับยังไงต้องดูนะครับเป็นการอธิบายนะครับชี้แจงนะครับผมยังไงก็ให้ทำความสบายใจได้เลยว่า ปลอมหรือแท้ใด ๆ หรือลอกเลียนแบบใด ๆ นั้น สภาพคือทานได้ไม่มีอันตรายนะครับ เพียงแต่ว่าสารประโยชน์ที่ใส่ให้มานั้น มีน้อยก็เท่านั้นเอง ฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นผลอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีถ้าคุณทานต่อเนื่องในระยะเวลานาน ซึ่งมันช้าใช่ไหมแต่ถ้าคุณทานของแท้นะครับ คนที่ทานของแท้จะรู้ได้นะครับ ยังไงช่วยมาคอมเมนต์หน่อยคนที่ทานของแท้แล้วเห็นผลว่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับผมซึ่งของแท้ทานแล้วต้องเห็นผลเปลี่ยนแปลงนะครับผมย้ำแค่นี้เลยนะ ไม่งั้นจะไม่เกิดความประทับใจนะครับในยี่ห้อหรือแบรนด์ DHC เด็ดขาดเลยนะ คนทั่วโลกค่อนข้างประทับใจและทานนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ถูกและดีปลอดภัยนะครับผมเอาล่ะนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการขับโซเดียมออกจากร่างกายนะครับ หน้าตาของเขาเป็นอย่างไรมาดูกันทิ้งตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า dhc Y Gamma Tocopherol นะครับผม dhc Y Gamma Tocopherol นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าซองเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับอ่า Y นะครับ อ่า Y Gamma นะครับ Gamma Tocopherol นะครับ gamma tocopherol นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น DHC นะครับ gamma tocopherol นะครับผมแล้วมาดูซิเขาบอกอะไรกันอีกอ่ะมาดูสัญลักษณ์รูปคนตรงนี้มันจะทำให้เราเข้าใจอะไรบ้างไหมนะ ปังปังนะครับเห็นไหมมันเขียนว่าปัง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 หมายถึงว่าอาการบวมเป่งเป่งออกมานะครับผมตรงนี้นะครับที่ข้อเท้านะครับหรืออาจจะอุ้งมือหลังมือนะครับที่เอ่อเลือดมันไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับแล้วก็มีอาการของเส้นเลือดขอดแล้วก็บวมที่ข้อเท้านะครับผมแล้วก็เขียนอะไรส้นโยรินะครับส้นโยรินะครับตรงนี้หมายความว่าช่วงสะโพกช่วงล่างเป็นต้นไปมีอาการบวมนะครับผมก็คือบวมที่แขนบวมหน้าบวมที่สะโพกช่วงล่างเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวจะบอกลงรายละเอียดให้ฟังอีกนะครับบอกอะไรอีกซองนี้เป็นขนาดการทานนะครับสามสิบวันนะสามสิบวันนะเป็นเม็ด softgel นะครับพี่น้องมุสลิมทานไม่ได้นะโอเคเสียใจด้วยเด้อเออนะครับผมทานวันละหนึ่งเม็ดนะครับผมสารประกอบด้านหลังนะครับ ที่ให้มาเขาชื่อว่า D-phytocopherol นะครับ D Y tocopherol นะครับให้มาถึง หกสิบเจ็ด มิลลิกรัมนะครับผมแล้วก็ให้สารประกอบคุณประโยชน์อื่นๆมาอีกนะครับคราวนี้มาดูกันว่า tocopherol คืออะไรนะครับ tocopherol นะครับมันคือสารสกัดหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มของวิตามิน E นะครับอ่าวิตามิน E มีผลดีกับผิวนะช่วยให้ผิวเรียบเนียนเนียนนุ่มชุ่มชื้นเต่งตึงนะครับแล้วก็มีความสว่างกระจ่างใสนะครับผม ซึ่งมีสารสกัดในกลุ่มวิตามิน E เนี่ยนะเขามีสารสกัดพิเศษที่ชื่อว่า gamma tocopherol นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าสารสกัดดังกล่าวเนี่ยเขาสกัดมาจากน้ำมันถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ canola oil นะครับน้ำมันคาโนล่านะครับในปริมาณที่ให้มาที่ผมบอกไปก็คือหกสิบเจ็ดมิลลิกรัมนะครับผมซึ่งยังมีสารประกอบนะครับสารประโยชน์อื่นๆที่ให้มาอีกเพิ่มเติมในหนึ่งเม็ดนี้ด้วยนะครับผมสารตัวนั้นอย่างเช่นอ่าอะไรนะชื่ออะไรนะ Evening Primrose นะครับผมก็ให้มาด้วยเช่นกันซึ่งก็เป็นสารที่บำรุงเรื่องของผิวพรรณนะครับผมอ่านะครับผมนี่ก็คือ ข้อมูลดังกล่าวที่เราดูคร่าวๆจากซองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลงลึกในรายละเอียดกันนะครับว่าอะไรยังไงคือยังไงกันบ้างนะครับมาดูเคลมทางแบรนด์กันดีกว่าเคลมทางแบรนด์ตัวนี้เขาบอกอะไรมาบ้างนะครับเขาบอกว่าช่วยรักษาสมดุลน้ำหนักนะครับเช่นคนที่มี คนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะใครที่อยากควบคุมน้ำหนักไม่ได้อยากลดนะผมว่าเรื่องมันเคลมเคลมเรื่องลดแต่ว่าผมว่าไอ้เรื่องลดอย่าไปหวังยังไงเรื่องลดของ DHC ผมยังไปคู่ลงแน่แม่เอ๋ยทิ้งคู่นี้ลงแน่แม่เอ๋ยนะใครจะเอาลดไปอันนั้นแต่ใครจะเอาควบคุมตัวแบบหลายๆตัวมีเยอะแยะเลยตัวควบคุมอ่ะเออไปดูจากไอ้คลิปที่ผมรวมพวกตัวควบคุมน้ำหนักตัวลดน้ำหนักไว้คลิปนั้นนะครับคลิปนี้ทิ้งอ่ะนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนะตัวคุณสมบัติแรกที่แบรนด์เขาเคลมไว้ก็คือช่วยรักษาสมดุลน้ำหนักนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำหนักนะสมมุติว่าเออลดลงมาได้แบบพอดีแล้วแล้วก็อยากจะควบคุมให้มันนิ่งเนี่ยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผมสองนะครับก็คือลดต้นแขนต้นขาที่มีความบวมความใหญ่นะครับและอยากให้มันกระชับมากขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลดสัดส่วนแล้วก็อยากทำให้สัดส่วนนั้นกระชับขึ้นลดสัดส่วนพอเป็นไปได้แต่กระชับสัดส่วนนะครับเราต้องออกกำลังกายช่วยด้วยเช่นปั่นจักรยานนะครับหรือไปเดินไปวิ่งนะครับผมอ่านะครับตัวนี้นะครับลดต้นแขนต้นขานะครับสะโพกได้หมดนะครับผม แล้วก็ลดอาการเส้นเลือดขอดในกรณีของผู้ที่ยืนหรือนั่งทำงานเป็นเวลานานๆนะครับเส้นเลือดขอดขึ้นที่ขาเอ้ยเออนะครับอันนี้ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ลดอาการบวมเกลือบวมน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยที่เขาเหมาะสำหรับคนที่ทานพวกขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบเข้าไปมันมีเกลือมีโซเดียมเยอะใช่ไหมมาม่าอ่านี่มาม่า lover นะเออซื้อเป็นลังนะมาม่าเกาหลีผมไม่ได้ทานเป็นแพ็คนะซื้อเป็นซองว่าธรรมดาซื้อเป็นแพ็คธรรมดาไปแล้วซื้อเป็นลังลังหนึ่งมีสี่สิบซองซื้อมาแล้วสามซอง <laughs> โซเดียมไม่ขังอยู่ในร่างยังไงไหวละแม่เออนะครับดังนั้นตัวนี้จึงต้องมาเพื่อตอบโจทย์ในการเป็นคนที่รักการกินมาม่านะครับรวมถึงผงชูรสใดๆด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยนะครับผมนะลดอาการบวมเกลือบวมน้ำนะครับเพราะเขาจะช่วยขับโซเดียมที่เป็นส่วนเกินจากความต้องการของร่างกายเนี่ยออกไปให้นะครับโดยผ่านทางรูปของเหงื่อและฉี่นะครับผมฉะนั้นเหงื่อถ้าชิมชิมไปก็จะมีความเค็มๆหน่อยนะเออเพราะมันเป็นเกลือโซเดียมนั่นเองนะแล้วมีอะไรอีกลดอาการบวมเกลือบวมน้ำนี่บอกแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ช่วยขับแล้วก็ ตัวนี้นะครับช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียน ซึ่งเขาได้ผลจากประโยชน์ของน้ำมันนะครับในวิตามิน อี นะ primrose นะครับผมช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ลดอาการหมองคล้ำทำให้ผิวนั้นดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะครับผมนี่คือแบรนด์ที่เอ่อนี่คือเคลมของทางแบรนด์ที่เขาได้เคลมไว้นะครับคราวนี้นะครับพอผมทานไปแล้วเนี่ยตัวผมเองอ่ะคุณคุณสมบัติหรือผมคาดหวังเรื่องอะไรนะครับผมข้อแรกเลยคือลดบวมบวมเกลือนะครับเพราะว่า ขบเคี้ยวไม่ค่อยทานหรอกส่วนใหญ่จะเป็นมาม่า มาม่านี่เกือบทุกวัน ถึงได้บอกว่าซื้อเป็นลังอ่ะสามลังอ่ะ เออ ถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวที่ผมพาไปห้องห้องอีกห้องหนึ่งตรงเนี้ยที่ผมเอาไว้เก็บพวกกระเป๋า แล้วก็ของที่คน pre-order มานะครับ มันจะมีลังมาม่าตั้งอยู่ข้างกระเป๋าเดินทางอยู่ตรงนั้นนะประมาณสองลังนะครับ แล้วผมเพิ่งสั่งมาใหม่ลังที่สามนะ เออ เอามาเพื่อลดโซเดียมในมาม่านั่นเองนะครับผม แล้วก็บางทีชอบกิน เอ่อ คุณชอบกินเหมือนผมไหมที่ถั่วถั่วลิสงถั่วอะไรก็แล้วแต่ที่มันคลุกเกลือเบรกแตกอะสารพัดถั่วที่คลุกเกลือมาแล้วเบรกแตกกินกินไม่ยั้งอ่ะ ซึ่งถึงเขาจะคลุกเกลือในปริมาณที่น้อย แต่มันก็มีมาแล้วเราทานเยอะไงครับถูกไหมมันก็เลยอืมขับออกไปซะหน่อย เพราะถ้าไม่ขับออกมันออกได้ไม่ดีนะครับไม่ออกหรือออกได้ไม่ดีนะผมบอกเลยมันก็คืออาการที่ทำให้บวมนะครับบวมน้ำบวมเกลือขึ้นมาทันทีนะครับผมฉะนั้นบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนอ้วนนะเราไม่ใช่คนอ้วนนะ แต่เรามีอาการบวมอะไร บวมน้ำตาล บวมเกลือ บวมน้ำนะครับ บวมน้ำตาลก็ต้องไปตรงนี้ทิ้งนะครับอาไม่ balance นะครับบวมเกลือ บวมน้ำจากตัวนี้ไปเลยนะครับผม ซึ่งโอกาสในการบวมเกลือบวมน้ำเนี่ยค่อนข้างมีสูงกว่า และข้อดีอื่นๆที่เขาก็ยังช่วยบำรุงผิวนะครับ ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องเส้นเลือดขอดได้อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ ลดต้นแขนต้นขาแต่ว่าทางแบรนด์นะครับ ช่วงต้นแขนเนี่ยยังไม่พูดถึงว่าสำคัญสักเท่าไหร่ แต่ลดช่วงต้นขาตั้งแต่สะโพกลงไปได้ค่อนข้างดี นี่คืออยู่ในเคลมของแบรนด์เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเม็ดภายในกันนะครับ ว่าเม็ดก็เป็นอย่างไร แต่ที่รู้ๆแล้วคือมันเป็นเม็ด softgel เนาะพี่น้องมุสลิมทานไม่ได้เนาะอืมไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวดูตัวอื่นๆไปนะอ่านะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดนะเม็ดจริงๆมันก็เป็นพอมันเป็นน้ำมันพอเป็น softgel พอเราพูดถึงกลุ่มน้ำมันเช่นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปลาใช่ไหม softgel มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเหมือนกับน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปลาเลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพ close up ให้ดูนะครับผมอ่ะทีนี้จะบอกว่ามันเหมือนกันก็ใช่แต่มันเล็กกว่ามากเล็กกว่าน้ำมันปลาไปอีกว่าน้ำมันปลาเล็กแล้วอันนี้เล็กลงไปอีกนะครับเล็กมากเลยนะครับจะต้องมีความเหลืองๆอำพันแบบนี้นะครับใสนะครับแล้วก็ตรงบนเม็ดจะมีการพิมพ์นะครับสกรีน DHC ตัวพิมพ์ใหญ่สีขาวอยู่บนเม็ดนะครับเดี๋ยวผมขึ้น close up ให้ดูนะครับอันนี้นะครับทานยังไงเอ่ยนะครับเม็ด softgel นะครับทานยังไงทานวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นซองขนาดทานสามสิบวันทานวันละหนึ่งครั้งนะครับในหนึ่งครั้งคุณจะได้ปริมาณของสารประกอบแล้วก็สารสกัดหลักนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้ อยสี่สิบ มิลลิกรัมต่อเม็ดเลยนะครับผมซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอสำหรับที่ร่างกายเราต้องการอยู่แล้วเนาะอ่านะครับตัวนี้นะครับทานเมื่อไหร่เวลาไหนนะครับทานหนึ่งครั้งเวลาไหนก็ได้เลยนะครับจะก่อนอาหารหลังอาหารจะก่อนอาหารเช้าหรือหลังอาหารบ่ายอาหารเย็นอาหารค่ำใดๆก็ได้หมดทานเมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอแค่วันละเม็ดนะครับและบอกแล้วใช่ไหมว่าอะไรที่อยู่ในกลุ่มของประเภท softgel ที่เป็นเม็ดน้ำมันมีสารสกัดน้ำมันอยู่ภายในเนี่ยขอให้ดื่มด้วยน้ำอุ่นแล้วคุณจะยิ่งเห็นผลชัดผลดีหรืออย่างน้อยๆก็ให้ทานด้วยอุณน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกตินะครับผมตัวผมเองก็บางครั้งก็น้ำอุ่นบางครั้งก็น้ำอุณหภูมิห้องแต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับก็เห็นผลดีอยู่เหมือนกันเพียงแต่ถ้าอยากเห็นผลไวและดีชัดเจนแบบเป๊ะๆจริงๆนะคุณจะดื่มด้วยน้ำอุ่นนะครับไม่ใช่น้ำร้อนนะน้ำอุ่นนะย้ำอีกที อืมมีอะไรต้องบอกกันอีกไหมเอ่อตัวนี้นะครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถอยู่ในตอนนี้ผมเปิดแบบ pre ลับๆแล้วนะครับในกลุ่มไลน์แต่ยังไม่ทำคลิป Official เพราะว่าใจจริงคืออยากให้ลูกค้าเก่าที่ที่ดูดูช่องแล้วอยากสั่งของตั้งแต่ล็อตที่แล้วแล้วผมกลับบ้านไม่ได้ให้กลุ่มนั้นสั่งก่อนก็เลยไม่ได้ทำคลิป Official ออกมานะครับแต่พูดไปในคลิปนี้แล้วอาจจะลูกค้าใหม่ก็สามารถ add ลิงก์ไลน์นะครับจากใต้คลิปแล้วเข้าไปสั่งได้นะครับให้ตรวจสอบราคากันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยถามเรื่องปริมาณที่ต้องการนะครับตรวจสอบราคาแล้วก็ถามปริมาณที่ต้องการนะครับแล้วก็ค่อย confirm กันนะครับผมอ่านะครับตัวนี้นะครับยังไงนะครับใครที่เอ่อมีอยากลดเรื่องสะโพกช่วงล่างต้นแขนต้นขาอาการบวมเกลือบวมน้ำนะครับรักษาอาการเออไม่ใช่เอ่อลดอาการเส้นเลือดขอดนะครับผมจัดได้เลยนะครับและเรื่องของผิวก็คือช่วยให้ผิวสุขภาพดีนะครับขาวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นและเรียบเนียนนะครับอืมโอเควันนี้ต้องจากไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีนะ